ไม่ใช่ สวัสดีครับพบกับช่องตุ๊กติ๊ก The Hero และช่องผลิตดีนะครับตอนนี้ผมกับพี่ป๊อกนะฮะเราอยู่กันที่หมู่บ้านโคกสะอาด ตำบลอลางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับและที่เห็นอยู่นี้ด้านหลังคือบ่อปลาครับ เราสูบน้ำ นะฮะ เป็นวันที่4แล้วนะครับวันนี้เข้าวันที่4แล้วก็เดี๋ยวเราจะ พาคุณผู้ชมไปจับปลาไปลุยหาปลาคุณผู้ชมฮะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังคุณผู้ชมพร้อมแล้วลุยเลยฮะนี่คือทางลงของเรานะฮะ นี่คือทางลงนะฮะโอ้โหทางลง แต่ว่าอย่าเหยียบท่อนะอย่าเหยียบท่อนะ นี่น้องพลอยน้องพลอยแต่งตัวมาอยากจะเดินแบบ ดีกว่ากลับดีกว่าดูลำบากเลยที่จะลง มาครับคุณผู้ชมพี่ตั้มนะพี่ตั้มกลับไปก่อนคุณพลาดแล้วนะคุณตั้มคุณกลับไปก่อนคุณไม่มาคุณพลาดแล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นะ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะพี่ตั้มเขากลับไปแล้วเขาไปมุกดาหาร โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จมไปครึ่งตัวแล้ว
การโอเคเปล่า
บอกหอยพี่น้องบอกหอย ปลานี่ โอ้พี่น้องปลาเต็มแหเลยครับ อ๋อ โอ้ อันนี้ปลายังไง
ปลาอาปลาเพียน
ปลาตะเพียนหมดเลย นี่ ปลาตะเพียนหมดแล้ว นี่
สัตว์ขึ้นสัตว์ขึ้นโคกเอามือสัตว์ขึ้นโคก
เห็นแต่หัว พูด บอกแล้ว ปลาตัวใหญ่เลยปลาอย่างนี้ ปลาขาว
เอาสูตร
ขาวสูตรบ่ได้ไหม
เนี่ย เอาสูตร
ปลา
ว่าเป็นปลาตะเพียน ต้องใช้มันเป็นปลาตะเพียน นี่ปลาขาวสูตร ยังอีกเยอะ
เฮีย
มองขนาด
โอ้โห จูจูจู
มาเด้อมาเด้อมาเด้อใครจะมากินอ่ะ
มานะครับมานะ
เอาเลย
โอ้ว่ะ
มาเด้อพี่น้อง ถ้าว่ามากินดีกินผู้เดียวเด้อเนี่ย โอ้ยนี่แหละรสชาติมันดี ป่าธรรมชาติพุ่นน่ะ โอ้ยกัดกินซะบ่เหรอ น้ำพีน้ำนองสิเด้อก็เป็นตาแซ่บอยู่อ้วนดีอยู่ เนาะ เอ้ย เว้ย เดี๋ยวที่บ่น้ำพริกลงมาเนาะเอาเพียงลงมาน้ำคือสิแซ่บว่า
พ่อเดี๋ยวพ่อเลย
เอา ถึงแล้ว
นี่ปลา มันว่ายมาแล้ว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 บอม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  มันว่ายมาแล้วแล้วเราจะจับมันโอ้ย มันไปทางนู้นแล้ว ตอนนี้เรารอน้ำแห้งอย่างเดียวนะครับ โอ้ยปลานั่งทับปลาตัวบักใหญ่หนึ่งเอาขึ้นมาได้ หนีไปแล้ว
ท้ายตัวนี้ท้ายตัวนี้เต็ม
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลย
โอ้ใส่มันกับปลามันหัวล่อคน
หัวเราะกูเหรอ
เออ ปลาหัวล่อคน มาแล้ว มาหยอกคนแล้ว ขึ้นขึ้น อีก
นี่ ไปแล้วไปแล้วโอ้
มาแล้ว ปลาถูกคนนะ
โอ้สงสัยปลาขยงปักทองวะ โอ้ เรียบร้อย
ร้อย มันเลือกไปยัง โอ้น่ะปลาช่อน
มับ
เด็ดโจรมาเด้
มับมับ เฮ้ยโอ้ย เก็บแล้วเก็บแล้ว โอ้ ได้บ่ได้บ่ได้บ่
ได้เลยเว้ย โอ้ รวบ เออ ป่าอีสานป่าอีสาน
โอ้นี่
ป่าธรรมชาติ
นี่ ปลาคอน่ะคือกัน ปลาคอน้อยเว้ย
อุ้ย เย้บักโกมันเป็นตากินนะ
เฮ้ยปลาคอน้อย
เออ อันนี้มันหลุดทีมัน เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยแล้ว ถอยไปลงทางโน้นไปลงทางโน้น โอ้ยปลาขยงเป็นตายันนะพี่น้องเอ้ย ปลาขาวสูตร
มาสู
เออ เออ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  เออค่อยๆก้าวออกมา
พอลงมาข้างล่างเขาบอกว่าสัญญาณไม่ค่อยชัดแต่พอได้อยู่
ค่อยๆก้าว เหรอ
เออเดินสบายแล้ว
นี่จะบอกให้เอ็งเห็นปลาที่หอลอยหัวนี่ไหม
เห็น
อย่าไปจับมัน
เหรอทำไมอ่ะ
เออมันเป็นปลาแขยงมันจะมีเงี้ยงเหมือนปลาดุก มันจะปัก
อ๋อ
กวด
ไอ้ที่มันลอยลอยอยู่เนี่ยเหรอ
เออนี่แหละปลาแขยง ไอ้พวกนี้ตัวดีเลยนะ
แล้วทำไมมันลอยขึ้นมาข้างบนอ่ะ
มันหาอากาศไง
อ๋อ